วันนี้นำได้เอา roller blade มาเล่นที่ในส่วนของสนามกีฬาของที่กรมยุทธศึกษานะคะ ที่สนามเนี้ยมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เราได้เล่นได้ออกกำลังกายที่สนามนี้นำพบว่ามีห้องฟิตเนสนะคะแล้วก็มีสนามบอลใหญ่มากๆเลย แต่นำก็คงยังณตอนนี้นะคะยังไม่ได้เข้าไปใช้ประโยชน์ในห้องฟิตเนสเนาะนำก็วิ่งเล่นอยู่ในโซนของที่เป็นโซนที่จอดรถอะค่ะ เพราะว่านำสามารถเล่น roller blade ในส่วนเนี้ยได้กว้างมากๆเลย ที่ลานของเขาเนี่ยมีลานตรงเนี้ยจะมีทั้งคนวิ่ง มีทั้งเด็กเอาสเก็ตมาเล่นนะคะ มีทั้งคุณยาย คุณป้า คุณยาย คุณตาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มีคนแบบวัยหนุ่มสาวก็มาวิ่งออกกำลังกายในส่วนนี้ค่ะ เป็นทางวิ่งของทุกคน แล้วก็ มีส่วนโซนที่มันเป็นลานจอดรถด้วยนำก็วิ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งนำพบว่าที่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่โล่งกว้างแล้วก็สงบเงียบมาก อารมณ์เป็นเหมือนสวนสาธารณะเลย แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ค่อนข้างจะนาน เพราะว่าทางตัว ทางตัวสนามกีฬาเอง ทางตัวของทหารเองเนี่ยเขาก็มีทหารคอยดูแลตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นำเล่นถึงช่วงประมาณสองทุ่มสองทุ่มกว่าในส่วนเนี้ยเขาก็ยังไม่ปิดไฟอาจจะเป็นเพราะมันเป็นส่วนกลางด้วย แต่ว่าถ้าเป็นสระว่ายน้ำเนี่ยจะปิดตอนสองทุ่มคือจะปิดเขตปิดไฟละให้ออกมาเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการวิ่งเล่นตรงนี้ยังวิ่งเล่นได้อยู่ แล้วก็ในส่วนของสนามฟุตบอลนะคะ ที่นำเคยทำคลิปไปก็ ถ้าเป็นเวลาช่วงสองทุ่มเนี่ยจะปิดสปอตไลท์ตัวใหญ่ แต่ว่าไฟในส่วนของทางวิ่งที่เป็นพื้นสีแดงๆนิ่มๆนะคะ ที่เป็น วัสดุอีกแบบหนึ่งสำหรับซ้อมวิ่งเนี่ยเขาก็ยังเปิดไฟอยู่ ก็คือก็คือสามารถมีคนเข้าไปซ้อมวิ่งได้นะคะ ยังไม่ได้ปิดอะไรซะทีเดียว แต่ว่าถึงแม้ว่าตัวสนามเนี่ยเขาจะเขียนว่าเขาปิดประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีคนเข้าไปเล่นได้อยู่ แต่ในส่วนที่เป็นลานตรงนี้สามารถเล่นได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรายังไม่ได้ เสร็จเตรียมขับรถกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถเล่นได้เรื่อยๆค่ะ อันนี้นะคะเนี่ยนำเล่นตรงลานแค่นี้ค่ะ เรานำจะเห็นว่าแค่ลานตรงนี้นะคะ ความกว้างก็กว้างมากแล้ว แล้วจริงๆอ่ะมีทางเข้าไปอีกในสวนนะคะ เป็นทางลาดยางลึกไปเรื่อยๆ แต่นำนำพอดีนำเห็นคนเนี่ยเยอะมากๆเลย เขาเดินเล่นกันอยู่ในสวนนำก็เลยยังไม่กล้าที่จะเข้าไป วันนี้นำก็คือ เลยเล่นอยู่แค่ตรงลานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีบางวันที่ นำสามารถเข้าไปได้คือคนน้อยแล้วนำไม่ไปชนนำไม่ไปวิ่งชนกับใครเนี่ยนำจะลองเข้าไปดูถ่ายคลิปดูทางในสวนนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเพราะสามารถมีสวนให้เราเข้าไปวิ่งได้อีกด้วยนะคะ